Bass in your face.
What the hell is going on down there?
เขาเขากินไม่ได้ เดินน้ำหา
นี่นะคะ
หอยกระปุก
ได้เต็มเลย
หอยกระปุกครับ
ขอดูหน่อยนะ
หอยกระปุกหอยคางแล้วทำเรื่อง
นี่นะคะ
ไม่ค่อยชุ่มอ่ะ อืม
ไปค่ะ อันนี้ก็เป็นวิถีชาวบ้านนะคะ จะสังเกตได้ยังไงคะ
มันพ่นน้ำครับ ไม่ค่อยมีเนี่ยผมหาต้องเดินนานนานเพื่อจะได้ตวง ผมก็เดินมานะ
หายากมากแล้วนะคะ
โอ้หายากก็หากันทุกวันน่ะ
นี่นะคะจะเป็นลักษณะของหอยกระปุกนะคะ
อืมหอยกระปุกครับ มันไม่ชุ่มครับ ไม่ค่อยเปิดปากแต่เปิดปากมันก็เอาได้เหมือนกันนะเป็นบางวันครับ
เป็นที่สภาพอากาศนะคะท่านผู้ชม
เออใช่เป็นเสียอากาศ
ก็จะอาศัยความชำนาญนะคะในการแทงหอยกระปุก ก็จะ ทำให้เกิดการสั่นสะเทือนนะคะพอพื้น
อืม
ทรายสั่นสะเทือนก็หอยก็จะพ่นน้ำใช่ไหมคะ
ใช่
เราก็จะรู้ตำแหน่งของเขานะคะ
หายาก หาทุกวันเนี่ยจะเอาที่ไหนมา ยากมาก
ได้ขนาดนี้ถือว่าเยอะเลยนะคะท่านผู้ชม
มีเล็กมีใหญ่แต่มันกินดีนะเนื้อมันเยอะ
นี่ค่ะ
เนื้อเต็มอ่ะ
อ้วนมากเลยนะคะท่านผู้ชม
อืม เนื้อมันเยอะ ไม่ค่อยชุ่ม ผมก็เดิมงั้นน่ะ
นี่นะคะ เวลาตั้งใจมาหาก็จะไม่ค่อยจะเจอแล้วนะคะท่านผู้ชม
อืม หายากครับ ผมว่าดูผมไปเรื่อยเหมือนกันน่ะ ดูหอยคางหอยคางมันค่อยพ่นน้ำนะ ไปยิบยิบเนี่ย
ดูยากมากนะคะยิ่งอากาศอย่างนี้
แต่หอยกระปุกมันพ่น มาเออเดี๋ยวมาดูหน่อยว่าเดี๋ยวมันจะออกไปทางย่าน นี่กันเนี่ยตัวมันแถวนะ
นี่นะคะ เนี่ยเนี่ย
อืมตัวมันเล็กเนี่ยนานก็เจอตัวนึงอ่ะมันอยู่งั้นอ่ะ เนี่ยมันจะอยู่แบบนั้น
นี่ สวยมากเลย เห็นไหมคะท่านผู้ชม
อืม เขาไม่เคยออกอ่ะเป็นเนี่ย ไม่ค่อยมีนะเนี่ยดูเนี่ย มันเกี่ยวก็ไม่ค่อยเปิดเลยนะบางทีไม่เปิดตรงนั้นก็ตรงนี้ตายตรงนี้ขึ้น มันอยู่ที่เปิดไม่เปิดนะ ถ้าเปิดมันเปิด
นี่นะคะ ได้อีกแล้วนะคะ
มีป่ะไม่
มีไหมมีไหม ป้าสุก็ลุ้นตามเลยนะคะ
ไม่มีอ่ะ เออไม่ใช่
นี่นะคะ
ไม่น่าจะใช่ไอ้ใช่ป่ะน่าจะใช่มีรูนี่ไง
นี่นะคะนี่นะคะนี่นะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะนี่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 ตรงมือป้าสุนี่นะ นี่นะคะ
นานๆจะเจอตัว
ว้าว สวยมากเลยค่ะ
อืม นานจะเจอตัวครับไม่ได้ว่าเจอบ่อย อ่า
เดินเป็นกิโล แทงหอย <laughs> ได้หอยสองตัว
ผมก็เดินเหมือนกันเนี่ย เนี่ยบางทีไม่ใช่หอยหรอกนะมันเป็นรูไอ้พวกรูเพียงรูอะไร มันก็พ่นน้ำเหมือนกันนะ
เพียงก็พ่นน้ำเหมือนกันนะคะ
อืมพ่นน้ำ คนไม่รู้งัดหมดเลย
เอารถไถไถ <laughs> เอารถไถลงไถ
โอ้ผมขาวสมัยก่อนชุมจะตาย
โอ้สมัยก่อนนี่แบบ
ชุมจัด
ถังสีนี่ไม่พอใส่นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้เราก็ต้องยอมรับนะคะด้วย ระบบก็ ระบบนิเวศทางทะเลก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะ นี่นะคะ
นานๆนะมันจะเจอตัวไงไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจองั้นหรอก
เจออีกแล้วนะคะท่านผู้ชม
เราก็
นี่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 
เราก็แทงตายเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
นี่นี่ น
มันกิโลเดี๋ยี่วนี้กิโลตั้งสี่ห้า
ได้อีกแล้ว ว้าว สวยมากเลยนะคะ
ไม่ชุม
นี่ได้พอประมาณนะ
เออพอกินได้ อ๋อเขายังไม่กลับมาหอยขึ้น ไม่มีใครออกเลย
ได้แค่กินนะคะท่านผู้ชมไม่ถึงกับขายนะคะ
อะไร
หาของทะเลนะคะ ลงทะเลหาหอยทะเลกันค่ะท่านผู้ชม ก็จะเดินตามน้าเขานะคะ
ลองดู
เดินจนน่องโป่งนะท่านผู้ชมกว่าจะได้แต่ละตัว
โอ้นี่หอยปักเป็ด หอยปุกวะนี่
นี่นะคะ ได้แล้วนะคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อืมโตโต
อืม นี่นะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะกล้องจะย้อนแสงหน่อยนะ นี่นี่นี่ ตรงนี้มีน้องปูเสฉวนเดินมาด้วย นี่นะ
คุยโทรศัพท์นึกว่ามีเพื่อนคุย
<laughs> ลั่นทะเล
เราผมดู
<laughs> วันนี้อากาศไม่ร้อนนะคะท่านผู้ชมแดดกำลังดีนะคะ น้ำก็ เริ่มลงไปไกลแล้วนะคะ
มีแล้วบางที่มีแล้วอันนี้ตรง
นี่นะคะ น้าก็เจออีกแล้วนะคะท่านผู้ชม ว้าวตัวใหญ่ด้วย
อันนี้มันพ่นไม่ใหญ่หรอก
นี่ นี่นี่นี่
พ่นเลยนั่นน่ะ
นี่นะคะ
พูดเลย
พ่นน้ำแรงมากเลยนะตัวนี้ นี่นะคะ
นะวับนึงครับ
แวบตัวขาวจ้ว
เรามองแทบไม่เห็น
อืม นี่นะคะต้องสังเกตดีๆนะคะท่านผู้ชม
ถ้าคนไม่เป็นมองไม่รู้แบบผมแทงเมื่อกี้น่ะคนไม่เป็นหาไม่ได้หรอก มองไม่รู้ว่ามันหอยหรือเปล่า หอยปักเป็ด เออตัวนั้นขึ้นนู่น อะไรวะ เล็กนิดเดียวเนี่ย
ค่ะ มาแล้วนะคะ
เล็กนิดเดียวมันพ่นน้ำก็แรงไง นิดเดียว
เลย โอ้ยขี้ตกล่อง
มันไม่นั่นหรอกไม่แลกออกไปหรอก เนี่ยหอยบักหนาเกตเนี้ยมันก็หายากแล้วน่ะ เนี่ยผมคัดตัวมาเนี่ย ขนาดคัดตัวยังไม่ค่อย ยังมีเล็กๆเยอะเลย ถ้าเล็กๆก็โอ้เยอะแยะ เอาไปดองน้ำปลาได้ มื้อเดียวผมจะไปสำยันเหมือนกันแหละ
ได้หนึ่งมื้อนะคะท่านผู้ชม
เนี่ยมื้อเดียวแหละ แต่ผมก็เพิ่งมาเหมือนกันน่ะ เดินลงมาเมื่อกี้เอง นู่นน่ะรถมันจอดนู่นน่ะรถสามล้อ
นี่ป้าสุชอบหอย
อ๋อหอยคางเหรอหอยคางหายาก
ค้างมากเลยนะคะ
หายาก
หายากแล้วนะคะ
โอ้หายาก
ตัวนี้ตัวใหญ่มากนะคะ
โอ้ไปแล้วครับ
และสำหรับท้ายคลิปนี้ป้าสุก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะท่านผู้ชมบ๊ายบายค่ะนะเย้